สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เวลาข่าวกับ Anews Time นะครับพบกับผมชาวลิตวันอังคารที่ 22 มีนาคม 2565 นะครับหลังที่ประชุมครม.นายกแถลงข่าวทีมโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวนะครับแอดมินได้จัดรายการสดรวมถึงทำคลิป ที่ถอดบทความจากคำแถลงการของนายกรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับ 10 มาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทีนี้ในส่วนของคลิปนี้ก็ถือว่ามาเก็บตกรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับจากมติครม.ทั้ง10 มาตรการดังกล่าวนั้นนะครับมีรายละเอียดเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับจากท่านรองโฆษกไตรสุรีไตรสรณกุลรวมถึงมติครม.ที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติงบประมาณนะครับเป็นงบกลางเป็นการจ่ายค่าเสี่ยงภัยให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลรวมถึงอส.จำนวน 6 เดือนนะครับคนละ500 บาทและมีการอนุมัติการเวนคืนที่ดินในพื้นที่ 5 จังหวัดเพื่อสร้างรถไฟไฮสปีดหรือรถไฟความเร็วสูงครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดแต่ละเรื่องแต่ละข่าวพร้อมๆกันนะครับถือว่าเป็นการเก็บตกแล้วก็สรุปเกี่ยวกับครม.อีกครั้งหนึ่งของวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับไปดูที่ 10 มาตรการที่ทางนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวนะครับ อันนี้ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกนะครับคุณกวางไตรสุรีไตรสรณกุลได้มีการทำภาพ แล้วก็โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของท่านรองกวางนะครับ เกี่ยวกับ 10 มาตรการดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูภาพประกอบไปด้วยนะครับ มาตรการที่1นะครับ เพิ่มค่าซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจาก 45 เป็น 100 บาทต่อเดือนอันนี้ตรงกับนายกตรงที่ว่า 100 บาทต่อเดือนนะครับไม่ใช่ 100 บาทต่อ 3 เดือนอันนี้ตรงกับนายก 2. ส่วนลด การซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ 100 บาทของผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับอันนี้ในส่วนของร้านค้าที่มีบัตร 3. ช่วยค่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์250 บาทต่อเดือนสำหรับวินมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกนะครับ 4. คงราคาขายปลีกผู้ที่ใช้ก๊าซ NGV เอาไว้ที่ 15 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัม 5. ผู้ขับขี่แท็กซี่มิเตอร์นะครับในโครงการลมหายใจเดียวกัน สามารถซื้อก๊าซได้ในราคา 13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัม 6. ลดค่า FT 22 สตางค์ต่อหน่วย สำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 65 7. ตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลเอาไว้ที่ 30 บาทต่อลิตรจนถึงสิ้นเดือนเมษายน 65 6ขออภัยครับ 8 กำกับการปรับราคาค่าก๊าซหุงต้มในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาคม 65ถึงมิถุนายน 65 นะครับ 9 ลดอัตราเงินสมทบมาตรา 33 นะครับจากเดิม 5% เป็น 1% และ 10 ลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 39 จาก 9% เหลือ 1.9% และมาตรา 40 ลดลงเหลือ 42 บาท 60 บาท และ 180 บาทตามลำดับนะครับนี่คือ 10 มาตรการที่ ตรงกับท่านนายกยังไม่มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปครับไปดูในเรื่องของค่าเสี่ยงภัย ก่อนหน้านั้นมีการอนุมัติในส่วนของอสมอสสไปแล้วแล้วก็มีการทยอยโอนตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมแล้วนะครับทีนี้เพิ่มเติมนะครับครม.อนุมัติงบกลางประมาณ811ล้านบาท นะครับ เพื่อเป็นค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด่านหน้า นะครับก็ได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลนะครับสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรืออส.นะครับ อันนี้เนี่ยจะให้ในอัตราคนละ500 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา6เดือนนะครับตั้งแต่ตุลาคม64ถึงมีนาคม65ส่วนจะเริ่มโอนได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวต้องรอนะครับเดี๋ยวต้องรอการประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือเพิ่มเติมจากครม.ก่อนหน้านั้น แล้วก็ในส่วนของการ แก้ปัญหาหนี้เกษตรกรนะครับวันนี้ ที่ประชุมครม.ก็มีการเห็นชอบในหลักการนะครับแก้หนี้เกษตรกรสำหรับสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาช่วยเพิ่มโอกาสพักฟื้นหนี้สินรักษาที่ดินทำกินที่อยู่อาศัย นะครับ สำหรับครม.วันนี้นะครับเห็นชอบมติ ขออภัยครับมีมติเห็นชอบในหลักการโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ที่เป็นลูกหนี้ธนาคารของรัฐ4แห่ง ฟังดีๆนะครับใครที่เป็นลูกหนี้ของธนาคารของรัฐอยู่4แห่งไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.และธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะใครเป็นลูกหนี้อยู่4ธนาคารนี้ เพื่อดำเนินการชำระหนี้แทนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ จำนวน 50,621 รายยอดหนี้เงินต้นจำนวน9ล้านขอไปครับ 9,282 ล้าน บาทเศษนะครับระยะเวลาดำเนินโครงการ3ปีนับจากวันที่ครม.อนุมัติ ก็จะแบ่งออกเป็น3ระยะนะครับปีที่1จำนวน 10,000 รายปีที่2จำนวน 222,000 รายนะครับตัวทีปีที่3 18,621 ราย ดำเนินการตามมาตรการปรับโครงสร้างหนี้กับสถาบันเจ้าหนี้โดยพักชำระเงินต้นครึ่งหนึ่ง 50% และดอกเบี้ยทั้งหมดไว้ก่อน จากนั้นให้เกษตรกรผ่อนชำระหนี้ เงินต้นครึ่งหนึ่ง 50% ตามระยะเวลาที่ตกลงแต่ไม่เกิน 15 ปี นะครับทั้งนี้เมื่อเกษตรกรชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นแล้วเงินต้น 50% และดอกเบี้ยที่พักไว้ จะได้รับการยกให้เกษตรกรทั้งหมด โดยสถาบันเจ้าหนี้จะได้รับการชดเชยเงินต้นจากรัฐบาล ส่วนการชดเชยดอกเบี้ยให้เป็นไปตามมติครม.ซึ่งเงื่อนไขสำคัญนั้นเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะต้องไม่ก่อหนี้เพิ่มกับสถาบันการเงินอื่นใดอีกนะครับก็ สอบถามได้นะครับใครที่เป็นลูกหนี้ ของธนาคารออมสิน ธนาคารธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย มีเห็นชอบอนุมัติหลักการไปแล้วก็อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาอีกสักนิดนึงแต่ท่านผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารทั้ง4แห่งสำหรับท่านใดที่เป็นลูกหนี้อยู่นะครับ ต่อไปนะครับมติครม.ก็ยังมีการอนุมัติเห็นชอบนะครับให้มีการเวนคืนที่ดิน ในพื้นที่5จังหวัด นะครับในช่วงที่จะเป็นรอยเขาเรียกอะไรเป็นรอยเชื่อมต่อนะครับตั้งแต่กรุงเทพมหานครไปถึงจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสร้างรถไฟไฮสปีด นะครับวันนี้ครม.เห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกานะครับกำหนดเขตที่ดิน ที่จะเวนคืนในพื้นที่บางส่วนของกรุงเทพมหานครปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาสระบุรี และนครราชสีมาเพื่อดำเนินโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงกรุงเทพมหานครหนองคายระยะที่1นะครับก็เป็นช่วงระยะที่1นี้คือจะสร้างช่วงกรุงเทพโคราชก่อนนะครับ ตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอ นะครับเพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีสิทธิ์เข้าไปทำการสำรวจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ที่จะเวนคืนให้ถูกต้องชัดเจน นะครับ ร่างพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับมีสาระสำคัญเป็นการกำหนดเขตพื้นที่ที่จะเวนคืนในพื้นที่บางส่วนของท้องที่เขตจตุจักรหลักสี่ดอนเมืองนะครับในพื้นที่กรุงเทพนะมี3เขตก็คือ จตุจักรหลักสี่และดอนเมืองนะครับบางส่วน ส่วนของปทุมก็จะมีอำเภอลำลูกกาธัญบุรีคลองหลวงอำเภอเมืองปทุมสามโคกนะครับ ส่วนพระนครศรีอยุธยาก็จะมีอำเภอบางปะอินนะครับอำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภออุทัยอำเภอภาชีนะครับ ส่วนจังหวัดสระบุรีนะครับที่จะ ถูกเวนคืนก็จะมีพื้นที่บางส่วนของอำเภอหนองแซง อำเภอเสาไห้อำเภอเมืองสระบุรีอำเภอแก่งคอยอำเภอมวกเหล็ก แล้วก็จังหวัดโคราชนะครับก็จะมีพื้นที่อำเภอปากช่องสีคิ้วเนินสูงและอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ พื้นที่รวมโดยประมาณเนี่ย667 ไร่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอ ติดตามรายละเอียดนะครับใครที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็เดี๋ยวดูด้วยกันเดี๋ยวคงจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องในการรังวัดที่ดินอะไรลงพื้นที่ไป นะครับนี่ก็คือเก็บตกเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับมติคณะรัฐมนตรีเอามาเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีการแจกเงินหรือเยียวยาใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการใช้คำว่าบรรเทาความเดือดร้อนแล้วกันนะครับช่วยลดตรงนั้นช่วยลดตรงนี้ แม้ว่าเรื่องของค่าก๊าซหุงต้มในส่วนของบัตรสวัสดิการเนี่ยมันดูไม่ค่อยตอบโจทย์ แล้วผมก็จะรอดูว่า เมื่อถึงเวลาแล้วจะมีท่านผู้ชมเขาสามารถไปใช้สิทธิ์ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเนื่องจากติดขัดเรื่องของร้านธงฟ้าที่จะมารับ รูดบัตรสวัสดิการเนี่ยนะครับเกี่ยวกับร้านแก๊สร้านก๊าซหุงต้มนะมันหายากเสียเหลือเกินผมยังไม่เจอเลยนะครับอ่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้สรุปให้รัวๆยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันเป็นการเน้นย้ำว่ามติครม.วันนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ ตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจน โชคดีมีความสุขทุกท่านครับปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time สวัสดีครับ